ไม่พูดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจ็บ คนที่ออกมาพูดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจ็บ ล้วนแต่เจ็บทั้งคู่ ทุกคนค่ะล่าสุดบอสบอยศิริชัยได้ออกมาไลฟ์พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังจะมีปัญหาเข้าใจผิดหรือว่ากำลังจะงอนหรือนอยกันอยู่นะคะ ซึ่งทางด้านบอสบอยเองก็มาเล่าทางน้ำตาว่าตนเองเนี่ยก็เจ็บเหมือนกัน และอีกฝั่งก็เจ็บเหมือนกันอะใดๆแล้วนะคะ เราก็ขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่เนาะ ขอให้ทั้งคู่เคลียร์ใจแล้วก็ปรับความเข้าใจกันเร็ววันเนาะ เรามาฟังทางด้านบอสบอยศิริชัยพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ
อยู่เสมอตั้งแต่บ่ทันได้เคยคบเคยคุยกับเพิ่นซ้ำว่าก็ เป็นแต่เก่งเนาะแบบหน้าตาสวยหยังเสียครับผมเป็นคนไปนำ ถนนหนทางเห็นแม่ยิ่งที่ ทำงานจังซี่ครับเห็นแม่ยิ่งที่มาเป็นเจ้าของกิจการจังซี่ผมรู้สึกว่ามื้อนึงล่ะมีชีวิตมาเฮาก็อยากได้เมียที่แบบลักษณะจังซี่นะสมัยแต่ก่อนน่ะนะ คือจังเฮาเฮ็ดหมอลำเนาะเฮาก็ต้องได้เมียมาเป็นผู้นำกันกับเฮา ผมก็ยังเว้าอยู่ตลอดว่าคันได้เมียคือแอนอรดีสิเอาอยู่ ซึ่งผมก็บ่ได้คิดว่าแล้วอันบางคนสิมาคิดว่าผมมันมักผู้นั้นผู้นี้ถ้าแอนบ่เข้ามาก็คงสิได้กับผู้นั้นผู้นี้อย่าคิดผมบ่คิดว่าผมสิเอาเมียเลย อีหลี ผมบ่คิดว่าผมสิเอาเมียเลยบ่คิดว่าผมสิเอาเลย บ่เอาบ่มีบ่หยังเลย ครับ อย่าให้เสียงของคนรอบข้างมันดังไม่มีแน่นอนผมมีปัญญาพออันนี้คือตัดออกเลยอย่าคิดว่าสิผมน้อยหรือสิผมเอียงเนี่ยเกิดจากคนข้างเกิดจากชีวิตจริงเกิดจากสิ่งที่สัมผัสสิ่งที่รู้สึกจริงๆคือความรู้สึกของตนเองและสิ่งที่เจอมาไม่ได้คิดไปเอง ผมบางเทื่อ เขาก็สิว่าผมบ่นิ่งเนาะคนนิ่งก็เลยเป็นคือจัง นักแน่นบ่มีหยังจังสิบ่ อันนี้มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะทุกอย่างเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์สุดท้ายมันก็คือธรรมชาติแล้วก็ความจริงแหละครับ สุดท้ายคือธรรมชาติแล้วก็ความจริง ผมน่ะบ่ได้อยากอิหยังหลายดอกคือในเมื่อมันมาจังซี่แล้วก็พยายาม รักษาอันใดที่คิดว่ามันสิดีแต่ว่าอันใดที่คิดว่า มันจะไม่ดีโดยเฉพาะคือผมก็ต้องครึ่งหนึ่งนะในด้านความรู้สึก ผม ต้องแฮปปี้เหมือนกันคือชีวิตผมต้องมีความสุขคือกันนั่นแหม มันไม่ใช่ว่าการที่เราอยู่สังคมอยู่ครอบครัวหรืออยู่กับใครแล้ว เราจะต้อง รับ หรือเราจะต้อง นิ่งกับทุกๆความรู้สึกอันนี้ผมไม่ ผมขอครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งผมอดทน อีกครึ่งหนึ่งผมขอให้ตนเอง อย่าให้เสียงคนรอบข้างก็ยังว่าบ่มีเสียงผู้ใดสิมาเป่าหู เสียงผู้ใดสิมีก็ยังว่าบ่แม้กระทั่งแม่เว้าอยู่นี่ผมก็ยังบ่เอาความแม่เด้เพราะผมเชื่อความรู้สึกตัวเอง กับสิ่งที่เป็นจริงผมเป็นคนชัดเจนนะแล้วผมสิต่อไปเนี่ยผมยิ่งจะชัดเจนไปเลยเพราะ บางทีคือผมถ้าถามว่าผมเป็นคนชัดเจนไหมจริงๆคือชัดเจนนะแต่บางอย่างผมไม่พูด ตรงๆให้มันจบๆคือต่อไปเนี้ยผมจะพูดตรงๆให้มันจบๆไปเลยผมสิบ่ได้นักอิหยังพร้อมแล้วก็จะไม่ได้คิดมาก บ่ต้องมา บ่ต้องบ่ถือใจคนอื่นนั่นก็แล้วแต่ ไม่เรามัวแต่ถนอมน้ำใจคนอื่นแต่ตัวเองบอบช้ำอยู่เสมออันนี้ก็ บ่ได้ครับ สุดท้ายเราผมลืมตัวเองไปนานผมทิ้งความรู้สึกตัวเอง ไปนานน่ะ ต่อไปนี่คือผมก็สิเอาความรู้สึกของเจ้าของไว้ 50% ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆแต่ต้องเข้าใจเด้อว่าผมอ่ะ สิเว้าตรงๆบางคนอาจสิรับบ่ได้ในช่วงนี้ แต่เดี๋ยวมันก็สิผ่านไปดอก ผมก็ยอมรับทุกคน ผมก็ยอมรับทุกคนหรือยอมรับการตัดสินใจยอมรับการตัดสินหรือยอมรับการประเมินมันเป็นสิ่งที่เฮาสิไปบังคับไปคุ้มกันบ่ได้แล้ว มันบ่ได้อยู่แล้ว ในการที่สิบอกมาบอกว่าเชื่อผมเด้อเข้าใจผมเด้อเห็นใจผมเด้ออันนี้ผมก็บ่บอกแบบนั้น แต่ถามหยังเกิดหยังผมก็สิบอกตรงๆ บ่ผมบ่โทร ผมบ่เว้านำเลย ความในอย่าเอาออกความนอกอย่าเอาเข้าบ่เอาเข้าครับแต่ว่าเอาออกอยู่ <laughs> บ่เอาเข่าแต่ว่าเอาออกอยู่ เจ้าคือพูดโดนใจข่อยแต่บอดเอาสิเฮ็ดจังได สิเฮ็ดจังไดบางเทื่อคือสิบ่ให้ผมห่วงเจ้าของเลยบ่ แม่นบ่สิ บ่ให้ผมห่วงเจ้าของเลยติ ผมไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อนนะ ถ้าทุกคนดู แมนอยู่ว่าผมอาจสิ รีโพส ใน TikTok ผมบ่รีแล้วผมว่าสุดท้ายมันก็บ่จำเป็นสุดท้ายมันก็ มีแบบในใจเฮาคือตอนนี้คือ บ่ต้องเก็บอิหยังแล้วมีหยังเว้าไปเลยตรงๆ จริงๆ เปิดอกเปิดใจเปิดทุกอย่างไม่รู้จะเปิดยังไงแล้ว เปิดอกเปิดใจเปิด ทุกอย่าง บ่รู้ว่าสิเปิดจังใดแล้วผมคิดว่ามันเปิดมาหมดแล้ว ผมก็เลยจะไม่เปิดไม่อะไรอีกแล้ว อีหยังสิเกิดก็ให้มันเกิดไปเลยตามธรรมชาติและความที่มันจะเป็นจริงคือผมบอกเลยผมเอาขอตัวผมเองครึ่งหนึ่ง เพื่อความยุติธรรมทุกอย่าง บ่แม่นครึ่งนึงเนี่ยบ่ได้แม่นหมายถึงว่าอื่นๆคือด้านความรู้สึกและอะไร ต่างๆที่มัน ลึกๆผมแม่นบ่ล่ะครับ ผมเป็นคนแบบว่า เกรงใจคนเด้เฮ็ดน้ำคนแลนน้ำคนเพราะว่าพอวอยู่อย่างแต่บ่ถือใจคนทุกคนเลยแต่สุดท้ายเจ้าของต้องมาบอบช้ำเอง ตลอด บางอย่างเราก็ทำคิดว่ามันจะดี แต่มันไม่ดี ถูกมองไม่ดีหรือ โดนเหวี่ยงโดน แสดงอาการโดนอารมณ์โดนอะไรต่างๆมันก็เจ็บ ทั้งที่ผมก็ คิดว่าคุณค่ามันก็อาจจะไม่ได้มากมายถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นๆแต่ผมควรที่สิ จังใด <laughs> มีคนซื้อบัตรเพิ่มบ่นี่ ใจไม่ดีเลย แม่ต้องเข้าใจครับว่าทุกอย่างมันจะดีถ้ามันเป็นไปตามธรรมชาติ ผมจะไม่คุยผมจะไม่เจอ เรื่องงานไม่มีปัญหา จะไม่มีสะพานเพราะว่า ผมใหญ่แล้ว ผมกับบ่ได้ดีดอกครับ บ่ได้ดีเลยกับว่าได้อันนี้กับผมก็ยอมรับก็ได้แต่ถ้าสิ่งไหนที่ผมไม่ดีผมก็จะต้องได้รับเองนั่นแหละเดี๋ยวมันก็จะย้อนมาหาผมเองไม่ต้องห่วง กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ผมเมื่อยผมอยากใช้ชีวิตแบบ24 ชั่วโมงให้มันแฮปปี้สัก9 ชั่วโมงก็ได้ ไม่ต้องครึ่งต่อครึ่งก็ได้ ขอชีวิตที่แบบ24 ชั่วโมงต่อวันอ่ะผมขอแค่9 ชั่วโมง บ่แม่นแบบนาทีนี้ดี นาทีต่อไป กลายเป็นแบบว่าตึง มันบ่มีประโยชน์แทนที่มันจะได้ มีกระจิตกระใจมาทำงานสร้างงานทำนั่นทำนี่ ให้มันดี แต่กลายเป็นพอผมรู้สึกแบบนี้กับพอมันมีความรู้สึกแบบ ก็คือหักอยู่เนี่ยเนาะมันก็เครียดมันก็บ่อยากเฮ็ดหยังมันไม่อยากคุยกับใครผมก็คิดว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้วมันมีแต่ลบกับลบมันเหนื่อย ผมก็ไม่ได้เป็นคนชวนทะเลาะ บ่ได้เป็นคนเฮ็ดให้มันสถานการณ์มันตึงมันหยัง แต่ผมก็เจอแล้วคราวนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร กลายเป็นแบบว่าคือจังผมแลนไปนำเขาเสีย ไปภาคใต้อะเราก็อยากไปอยู่ด้วยไป take care ไปต่างๆไปนู่นนี่นั่นแต่ว่า ไปแล้วทีนี้ มันก็เหมือน ทุกคนก็ไม่ได้ happy เราผมก็คิดว่าเอาแล้วกูแลนมาอย่างนี้สิแม่ ผมก็เลยกลับมาทำทั้งที่ของตัวเองก็แบกจนไม่รู้จะแบกยังไง อันนี้ก็ปล่อยให้น้องมันเฮ็ดปล่อยให้ทุกคนเฮ็ด แทนที่ผมจะอยู่ทำงานแต่ผมก็อยากไปเนาะแต่ไปก็ไปเจอ หลายคนก็สิว่าเขานิ่งเขาบ่ออกมาเว้าหยังมีแต่โตเว้า ก็เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะมาพูดอะไรนั่นแหละ แต่ผมอ่ะ บ่แม่นว่าอยู่ดีๆผมต้องตื่นขึ้นมา ซื้อตั๋วเครื่องบินย่างออกมาหา ขึ้นบินจากสมุยมาลงอันนี้โดยฉุกเฉิน ผมอึดอัดผมเหนื่อย ผมก็บอกแล้วว่า ผมคนที่สิมาอยู่กับผมอ่ะคือผมเนี่ย มันบ่ได้มีแค่นิสัยของผมที่เป็น แต่ว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดมันหลาย ผมก็คิดว่าเขา โอเคทั้งที่สิ่งที่ผมทำเยอะนะแต่ผมก็คิดว่าผมจัดการผมทำเพื่อทุกคนได้เลย ผมจัดการตัวเองเพื่อทุกคนได้ ทั้งที่ผมก็ต้องการคนที่สิมาแบบ เข้ามาที่สิ แม่นบ่ซอยผมก็เฮ็ดให้ผมมีกำลังใจเนี่ย บ่แม่นว่าคิดสิเวียงคิดสิใส่อารมณ์กับผมยามใดก็ใส่คิดสิเวียงคิดสิบูลลี่ผม มันมีแต่อคติมันมีแต่ความกดดันมันมีแต่ความ มันดีไม่ถึงชั่วโมงนึงอ่ะซึ่งในขณะที่ดีผมก็ทุ่มสุดชีวิตนะที่จะ ตอนนี้มันดีมันสนุกทั้งที่ผมไม่เคยไปไหนเลย บ่เคยไปไสบ่เคยคบหาสมาคมบ่เคยไปมีหมู่มีพวกมีเพื่อนมีฝูงมีหยังบ่เคยไปคบไผไปกินเหล้ากินหยังผมก็บ่เคย ไปนั่งกินเหล้ากินไวน์กินหยังแต่กับผมกับปรับตัวเพื่อที่จะให้อยู่กับทุกคนได้ เงินมันไม่ได้เป็นคำตอบดอกเงินคือพระเจ้าแต่ว่าข้าวเลี้ยงชีวิต คำว่าข้าวเลี้ยงชีวิตคือคนเฮาสิมาอาศัยแต่เงินมันก็บ่ได้ ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวล้วนแต่มี ความจำเป็นหมด เฮาสิเก่งผู้เดียวบ่ได้ดอก เฮาสิดีอยู่ดีๆแล้วเฮาสิมาได้ดีเลยบ่ได้ ทุกองค์ประกอบแม้แต่คนที่อยู่เส้นทางเรา อันนี้บ่แม่นว่าผมเบาให้ทุกคนว่าผมดีเลยอันนี้คือผมรู้สึกสำนึกจริงๆว่า ทุกๆส่วนที่อยู่รอบตัวมันสำคัญมันบ่แม่นแค่เรื่องเงินสำคัญ บ่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ว่านี่คือผมก็ขอระบาย ในสิ่งที่ผมรู้สึก เหมือนที่ผมได้พูดใช่ไหมว่าต่อไปมันจะไม่มีไลฟ์สดคู่อีกแล้วพอมันบ่มีมันเป็นไปบ่ได้คือเวลาที่ผมคือบางทีคือผมอ่ะนึกอยู่เสมอว่าเราฟูขึ้นมาได้เพราะแฟนคลับเขาเห็นโมเมนต์คู่ เขาเห็นโมเมนต์คู่ เขาเห็นความเป็นคู่ มีเวลาผมก็อยากเสิร์ฟตรงนี้ให้กับทุกคน แต่ว่าผมอ่ะได้เสมอแต่เขาน่ะบ่ได้ พอเขาเหวี่ยงผมก็ไม่อยากให้แฟนคลับเห็นเขา ย่านแฟนคลับไปว่าเขา คือถ้าแบบเขาไม่อารมณ์ดีๆคือผมที่สิเฮ็ดอหย่างเนี่ยผมก็ต้อง ไปจ่อไปแบบเบิ่งอาการท่าที่เขาแต่มันสิดีอยู่แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนไปได้ใน ทันที่ท่านใดก็ได้ผมก็เลยไม่มันก็เลยไม่มีโมเมนต์คู่ให้ทุกคนเห็นแต่ผมอยากให้มีอยู่แต่มันมีไม่ได้เพราะผมรู้สึกแบบนี้อยู่คนเดียว อย่างคลิปอย่างอะไรเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมก็อยากทายอย่างก็แค่ร่วมจอยโบกไม้โบกมือ happy อย่างเสียมีอย่างกระเบานี่น้อยๆก็ได้ผมดำเนินเองถ้าพูดถึงว่าไม่โฟกัสเรื่องคลิปเรื่องเพจเรื่องอันนี้ถ้าถามมาได้เงินบ่มันก็บ่ได้เงินอีหยังดอก มันก็บ่ได้เงินอีหยังดอกบางที่มันปิดกันซ้ำแต่ว่าคือเราคิดว่าทุกคนน่ะมาติดตามแล้วก็มาเป็นพลังให้เราเพราะอยากเห็นโมเมนต์แบบนี้ ผมพยายามมากผมพยายามที่อยากให้มันเป็นจังสั่นอยากให้มันมีมันก็น่ารักไม่ได้แหละเพราะว่ามันอยู่ใน การแต่งงานมาแล้วแต่ว่ามันก็ทำได้นะ มันไม่ใช่ไม่มีเลย มันทำได้มันบ่แม่นว่าบ่มีเลย มันอาจจะเป็นเพราะว่าผม คิดจุดนี้ไปเองกับบ่จาก ก็อยากเสิร์ฟซึ่งมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องเสียหายอะไรถ้าเราไม่ได้คิดอคติ มันก็แค่แบบ แค่ ไลฟ์สดพูดคุยมันผมกับถ้าถามว่ามันเสียหายอย่างเขากับเฮ็ดศิลปินทุกคนเขากับเฮ็ดทั่วประเทศและที่สำคัญคือผมก็เกิดมาจากแฟนคลับแล้วก็เกิดจากโมเมนต์คู่เนาะแล้วเขาสิไปเฮ็ดอย่างเราจะต้องไปโฟกัสอะไรอ่ะในตอนนี้คือเราก็รู้อยู่แล้วว่า หัวใจเราคืออะไรจุดกำเนิดเรามันคืออะไรสำหรับผม แต่คนอื่นผมก็บ่รู้ ให้ผมเว้าให้มันซวงซะ แล้วแต่ไผสิมาว่าผมก็จังใดผมก็พร้อมโต้พร้อมสู้ล่ะ แต่สิ่งที่ผมเว้าคือเรื่องจริง เนี่ยมือนั่นน่ะ ที่จริงแล้วแอดมินเราเป็นคนโพสต์ ว่าอันสิไปภูเก็ต แต่เราก็บ่ได้ถามผมดอกก็เข้าใจอยู่ว่าก็อยากขายบัตรก็เห็นพวกผมไปญี่ปุ่นแล้วก็ ฝากในไลฟ์สดเหมือนกับแถมเข้าไปในไลฟ์สดเนาะอันนี้รอบนี้ก็คือผมจะไปภาคใต้ด้วย เราก็เลยคิดว่ามันสิเฮ็ดได้แต่ผมคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วแล้ว คือไม่ได้ถามผมไงแล้วทีนี้มันก็เลยมีคนไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดเขาวันนั้นว่าเก็บกระเป๋าจะไปเที่ยวภูเก็ตแล้วเขาก็เลยแบบว่าเขาก็เลยบอกว่าเขาบ่รู้เรื่องมันก็เป็นจริงนั่นแหละมันก็เลยทำให้คนมองผมว่าผมทำอะไรไม่ปรึกษาเขาแล้วผมเห็นแก่เงิน เอามาเขามาขายเอาเงินอย่างสิเอาเงินกับสิบ่ใส่น้ำกันกี่วะหรือถ้ามันเป็นไปแล้วจะทำยังไง กับในเมื่อมัน คือถ้าไม่ได้ผมก็ออกมาอธิบายมันก็แค่นั้นมันก็บ่ได้มีอย่างที่ต้องมาฝังใจกลายเป็นอคติ ที่จริงมันบ่ได้เป็นเรื่องยากเรื่องอหย่างเลยเด้ มันพูดกันได้แต่พูดดีๆไม่ใช่พูดแล้วเหวี่ยงไม่ใช่พูดแล้ว มันก็เห็นไหมที่แคปไปแขวนน่ะ เขาก็ต้องคิดแบบนั้นจริงๆเป็นผมก็สิเข้าใจแบบนั้น เขาไม่ได้ผิดนะคนที่แคปไปนะเพราะว่าสถานการณ์นั้นเป็นแบบนั้นจริงๆคือเขาในไลฟ์สดเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็สิรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้มากกับพ่อเดาเรามันก็ต้องเว้าแบบใดเพื่อที่สิบ่ให้มีให้คนคิดอหย่างไปมากมายกับต่างคนต่างเสพกันเสพทุกคน อย่าตัดไปลงเด้อผู้ใดก็ได้อ๋ออันนี้ผม แล้วแต่เลยครับ ขันออกไปข้างนอกมันก็สิมีคำวิจารณ์ไปในความคิดของไผของมันล่ะแต่ผม แล้วแต่แล้วผม พร้อมเผชิญ